รหัสต่อไปค่ะคุณพี่งานเป้น้องช้างค่ะ เป้ช้างตัวนี้หนังวัวพิมพ์ลายช้างค่ะรหัสของเขาคือ7879ค่ะคุณพี่7879ตัวนี้ ใส่ iPad 10 นิ้วได้ด้วยนะคะเป็นงานหนังวัวพิมพ์ลายช้างน้ำหนักเบานะคะไซส์ของเขาฐานอยู่ที่10 นิ้วนะคะฐาน 10 ความสูงค่ะอยู่ที่ 11 นิ้วครึ่งความหนาค่ะอยู่ที่ 4 นิ้วครึ่งนะคะตัวนี้สายสะพายเป็นงานหนังทั้งเส้นปรับสั้นยาวด้วยตัวเลื่อนนะคะคุณพี่ปึ๊บ สะพายแล้วทำอิริยาบถได้สบายนะคะตัวนี้ไม่ว่าจะสะพายด้านหน้าหรือด้านหลังจะไม่เกะกะเนาะนะคะ แล้วก็ช่องใช้งานคืออย่างเยอะไม่ว่าจะเป็นด้านนอกด้านข้างด้านหน้าเฉพาะด้านหน้าเนี่ยมี2ชั้นชั้นที่1เป็นชั้นล้วงตรงนี้ใส่พวกกระดาษโน้ตใส่ของจุกจิกที่แบบ หยิบใส่แบบเร็วๆอย่างเงี้ยได้เลยเป็นช่องล้วงช่องใหญ่ๆ1ช่องตามด้วยช่องซิปอีก1ชั้นค่ะคุณพี่ปึ๊บช่องซิปอีก1ชั้นด้านข้าง2ช่อง นะคะซ้ายขวา เสียบร่มพับสั้นได้นะตัวนี้เสียบร่มพับสั้นได้เลยอีกครั้งหนึ่งเสียบกระบอกน้ำได้นะคะขวดน้ำแบบไซส์7 บาทตามด้วยด้านหลังค่ะคุณพี่จะมีอีก1ช่องซิปซึ่งสามารถใส่โทรศัพท์มือถือได้นะคะช่องซิปตัวนี้นะคะใครที่แบบขี้เกียจเปิดกระเป๋าด้านในอยากหยิบของแบบเร็วๆด่วนๆด้านนอกตัวนี้มีช่องเยอะมากราคาป้ายของเขาอยู่ที่ 5,200 นะคุณพี่ CF ในไลฟ์สด 2,690 บาทเท่านั้นนะหางซิปเป็นงานหางซิปคู่นะคะรูดแบบ two way ได้เลยนะคะรูดลงด้านข้างแบบนี้ได้เลยแล้วก็ปากกระเป๋าคือเปิดกว้างมาก iPad 10 นิ้วใส่ได้นะคะ ใครที่จะพก iPad ด้วยพกกระบอกน้ำเยติด้วยนะแก้วเยติกัญญานำเสนอคุณพี่เอาหนังช้างไปใช้น้ำหนักจะเบาแล้วคุณพี่ใช้ให้หนังเขาชุ่มเลยนะ รุ่นนี้ 7879 นะคะ 2,690 บาท ช่องใช้งานภายในค่ะ2 pocket นะคะด้านหลังตรงนี้จะมีอีก1ช่องล้วงปุ๊บก่อนจะถึงช่องซิปมีช่องซิปให้ด้วยนะคะตรงกลางเป็นช่องโล่งคุณพี่เสียบ iPad อะไรต่างๆได้เลยสบายมากนะคะตัวนี้ 7879 คุณพี่ช่องใช้งานอย่างเพียบ 2690 นะคะสายสะพายปรับสั้นยาวด้วยตัวเลื่อน ปรับสั้นยาวด้วยตัวเลื่อนและเป็นหนังทั้งสองหน้าคุณพี่มีตัวล็อกสายให้เรียบร้อยนะคะตัวนี้มีหูหิ้ว ให้ด้วยนะคะหิ้วได้เป้ได้7879ค่ะ3สี 2,690 บาทนะคะสีที่1สีน้ำตาลสีที่2สีดำและสีสุดท้ายค่ะสีแทนนะคะ